ไม่ต้องรอเสาร์อาทิตย์ ฉันก็ใช้ชีวิตได้ แด่ชีวิตที่ไม่ต้องตั้งตารอวันหยุดสุดสัปดาห์ เพราะวันธรรมดาก็มีความสุขกับชีวิตได้เหมือนกัน เราต่างใช้ชีวิตโหยหาคืนวันศุกร์ที่มาพร้อมวันหยุดสุดสัปดาห์ จนลืมไปแล้วว่าวันธรรมดาก็คือส่วนหนึ่งในชีวิตเหมือนกัน แทนที่จะมัวตั้งตารอความสุขในระยะเวลาสั้นๆแค่สองวันต่อสัปดาห์ มามองหาความสุขในทุกวันเพื่อใช้ชีวิตให้เต็มที่กันดีกว่า ไม่ต้องรอเสาร์อาทิตย์ ฉันก็ใช้ชีวิตได้เป็นความเรียงมีภาพประกอบซึ่งเขียน และวาดภาพประกอบโดยคิมชินจีเรื่องราวกล่าวถึงชีวิตของผู้คนในปัจจุบันที่ใช้ชีวิตอย่างเร่งรีบ และจนไม่สามารถหาความสุขให้ตัวเองได้ และรอคอยให้ถึงวันหยุดด้วยหวังว่าจะได้ใช้ชีวิตอย่างที่ต้องการ แต่เมื่อวันหยุดมาถึงกลับเหน็ดเหนื่อยจนไม่อยากทำอะไร ผู้เขียนให้ความสำคัญกับการค้นหาความสุขในแต่ละวัน จึงเขียนหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาด้วยหวังว่าผู้อ่านทุกคนสามารถใช้ชีวิตอย่างมีความสุขในทุกๆวัน ไม่ใช่แค่ในวันหยุดเท่านั้น เพราะวันธรรมดาในสัปดาห์ก็คือชีวิตของเราเช่นกัน part หนึ่งชีวิตในแบบที่เราชอบ part สองเพราะวันธรรมดาก็คือชีวิตเหมือนกัน part สามสิ่งที่แม้จะทำซ้ำรอบสองแต่ก็ยังรู้สึกชอบ part สี่ฝึกเหงาให้เป็น ข้อคิดจากหนังสือ ไม่ต้องรอเสาร์อาทิตย์ ฉันก็ใช้ชีวิตได้ หนึ่ง เราไม่จำเป็นต้องรอให้ถึงวันหยุดเพื่อมีความสุข หลายคนมักใช้ชีวิตในแต่ละวันอย่างเร่งรีบ ทุ่มเทกับงาน หรือภารกิจต่างๆ โดยหวังว่าวันหยุดสุดสัปดาห์ หรือวันพักร้อนจะเป็นช่วงเวลาแห่งความสุข แต่ความจริงแล้ว เราสามารถสร้างความสุขให้ตัวเองได้ทุกวัน ไม่ว่าจะเป็นการดื่มกาแฟแก้วโปรด อ่านหนังสือที่ชอบ หรือเดินเล่นสักครู่เพื่อสูดอากาศบริสุทธิ์ ความสุขไม่ได้ขึ้นอยู่กับวันในปฏิทิน แต่ขึ้นอยู่กับใจของเรา สอง วันธรรมดาก็มีคุณค่า และความหมาย ชีวิตของเราประกอบไปด้วยวันธรรมดามากกว่าวันหยุด หากเรามัวแต่รอให้ถึงวันเสาร์อาทิตย์เพื่อจะใช้ชีวิตให้เต็มที่ เรากำลังปล่อยให้วันเวลาส่วนใหญ่ของเราผ่านไปอย่างไร้ค่า แนะนำให้เราลองเปลี่ยนมุมมอง หาความหมายในกิจกรรมเล็กๆ เช่น การพูดคุยกับเพื่อนร่วมงาน การดูแลต้นไม้ หรือการทำอาหารที่เราชอบอย่ามองข้ามความสุขเล็กๆในแต่ละวัน เพราะมันคือสิ่งที่ทำให้ชีวิตของเรามีสีสัน สาม การใส่ใจในรายละเอียดเล็กๆทำให้ชีวิตมีคุณค่า ความสุขไม่ได้มาจากสิ่งใหญ่โตเสมอไป บางครั้งแค่ได้ฟังเพลงที่ชอบตอนเช้า ได้กลิ่นหอมของดอกไม้ระหว่างเดินทางไปทำงาน หรือได้รับข้อความให้กำลังใจจากเพื่อน ก็สามารถทำให้วันธรรมดากลายเป็นวันที่พิเศษได้ ชีวิตที่ดีไม่จำเป็นต้องเต็มไปด้วยเหตุการณ์สำคัญ แค่เราใส่ใจ และชื่นชมช่วงเวลาธรรมดาก็เพียงพอแล้ว สี่ อย่ารอให้ถึงเวลาที่เหมาะสมเพราะชีวิตคือปัจจุบัน หลายคนมักคิดว่าเมื่อฉันมีเงินมากกว่านี้ หรือเมื่อฉันมีเวลาว่างแล้วฉันจะทำสิ่งที่อยากทำ แต่ในความเป็นจริง ไม่มีเวลาไหนที่เหมาะสมไปกว่าปัจจุบัน ถ้าเรารอให้ทุกอย่างลงตัวก่อน เราอาจจะพลาดโอกาสที่จะมีความสุขไปตลอดกาลอย่าผลัดวันประกันพรุ่งกับความสุขของตัวเอง เพราะชีวิตไม่ได้ยืนยาวอย่างที่เราคิด ห้า ค้นหาสิ่งเล็กๆที่ทำให้แต่ละวันมีความหมาย หากเราสังเกตให้ดี เราจะพบว่ามีหลายสิ่งรอบตัวที่ทำให้เรามีความสุขได้ แนะนำให้เราลองเขียนบันทึกความสุขทุกวัน อาจเป็นเรื่องเล็กๆ เช่น ได้กินอาหารอร่อย ได้รับคำชมจากเพื่อน หรือได้ฟังเพลงที่ทำให้รู้สึกดี วิธีนี้ช่วยให้เราตระหนักว่าความสุขมีอยู่รอบตัวเสมอเมื่อเราฝึกมองหาความสุข เราจะพบว่ามันอยู่ใกล้กว่าที่คิด หก ทำให้ทุกวันมีช่วงเวลาสำหรับตัวเอง ชีวิตของเรามักถูกครอบงำด้วยภาระหน้าที่ ไม่ว่าจะเป็นงาน ครอบครัว หรือความรับผิดชอบอื่นๆ จนบางครั้งเราลืมดูแลตัวเอง แนะนำให้เราจัดสรรเวลาสำหรับตัวเองในแต่ละวัน อาจเป็นเพียง สิบถึงสิบห้า นาทีเพื่อทำในสิ่งที่เรารัก เช่น อ่านหนังสือ ฟังเพลง หรือออกกำลังกาย วิธีนี้ช่วยให้เรารู้สึกว่าวันธรรมดาก็สามารถมีช่วงเวลาดีๆได้เวลาที่ให้ตัวเอง ไม่ใช่ความเห็นแก่ตัว แต่มันคือการเติมพลังให้ชีวิต เจ็ด เลิกเปรียบเทียบชีวิตของตัวเองกับคนอื่น ทุกวันนี้เรามักเห็นชีวิตของคนอื่นผ่านโซเชียลมีเดีย และบางครั้งก็อดไม่ได้ที่จะเปรียบเทียบตัวเองกับคนที่ดูเหมือนจะมีชีวิตที่ดีขึ้น มีวันหยุดที่น่าตื่นเต้น หรือประสบความสำเร็จมากกว่าเรา การเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นเป็นสิ่งที่ทำให้เราสูญเสียความสุขโดยไม่จำเป็น แทนที่จะมองดูว่าคนอื่นมีอะไร ให้ลองมองดูว่าเรามีอะไร และขอบคุณสิ่งเหล่านั้น การเปรียบเทียบไม่เคยทำให้ใครมีความสุข มีแต่ทำให้เรามองข้ามคุณค่าของสิ่งที่เรามี แปด ความสุขไม่ได้มาจากสิ่งที่ยิ่งใหญ่ แต่มาจากสิ่งเล็กๆที่เราทำทุกวัน บางคนคิดว่าความสุขต้องมาจากความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ เช่น การได้เลื่อนตำแหน่ง การซื้อบ้าน หรือการเดินทางไปเที่ยวไกลๆ แต่ความจริงแล้ว ความสุขที่แท้จริงอยู่ในรายละเอียดเล็กๆที่เกิดขึ้นทุกวัน เช่น การได้หัวเราะกับเพื่อน การได้รับข้อความจากคนที่ห่วงใย หรือการได้ใช้เวลากับครอบครัว ถ้าคุณมองหาความสุขในเรื่องเล็กๆ คุณจะพบว่ามันอยู่รอบตัวเสมอ เก้า ไม่ต้องรอให้ชีวิตสมบูรณ์แบบ จึงจะมีความสุขได้ หลายคนมักคิดว่าฉันจะมีความสุขเมื่อเช่น เมื่อมีเงินมากกว่านี้ เมื่อเจองานที่ใช่ หรือเมื่อเจอคนที่รักเรา แต่หนังสือเล่มนี้บอกว่าเราไม่จำเป็นต้องรอให้ชีวิตสมบูรณ์แบบก่อนจึงจะมีความสุขได้ เพราะถ้าเราคิดแบบนั้น เราจะใช้เวลาทั้งชีวิตไล่ตามความสุขที่ไม่มีวันมาถึง ความสุขไม่ได้อยู่ที่ว่าเรามีอะไร แต่อยู่ที่ว่าเรามองสิ่งที่มีอย่างไร สิบ ใช้ชีวิตให้เรียบง่าย แล้วคุณจะพบความสุขที่แท้จริง ทุกวันนี้เรามักถูกสังคมบอกให้ต้องมี ต้องทำ ต้องเป็นอะไรบางอย่างเพื่อให้ดูดี หรือประสบความสำเร็จแต่ความจริงแล้ว ความสุขที่แท้จริงไม่ได้มาจากสิ่งภายนอก แต่มาจากการใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย และเป็นตัวของตัวเอง เราควรปล่อยวางสิ่งที่ไม่จำเป็น และโฟกัสกับสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกดีชีวิตที่เรียบง่าย ไม่ได้หมายถึงชีวิตที่น่าเบื่อ แต่มันคือชีวิตที่เต็มไปด้วยความสุขที่แท้จริง